นี่นะนะตรงที่เทนแม่งกระจุกเลย
นี่ติดนี่
ดันขึ้นมา
เอาเข็มเข้มเนี่ย
เออ มึงเปิดให้เห็นหัวเลยเนี่ยมึงเปิดมาเลย เปิดยันนี้มา
เดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้แม่งเจอเห็ดไหนเสยเสยไปหาไอ้ไอ้เก่งเลยดิเนี่ยนะครับโอ้ตามหามาแล้วนะไม่งั้นเห็ดโอ้เปี้ยเลย
เดี๋ยวไล่ไล่เลย ไอ้สัตว์
การดขวัญใจรถแห่
ไอ้นั่นล่ะ ทุ่งวะ
เป็นถุงไหม้เลย
เกือบไปแล้วกู
ตรงนั้นมันบานรวมไปแล้ว
เกือบปะกิดแตกไปแล้ว
แกะได้เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปาดให้ทำความสะอาดก่อน
ไม่งั้นมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปแคะเสยขึ้นมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวบิดดินบิดดินเอง
ออกไปไล่ยุงนะ
อ่ะนั่งพักขามาอาจารย์แม่งแย่แล้ว อาจารย์ได้เก่งเลยไอ้ท่าแรงไปก็มึงหมดเลย
ก็เลยไปตั้งไกลต้องย้อนกลับมาหามึง
เปี้ยเลย
ไม่อยากจะคุย
มึงก็เดินมาแทบขว้ากับกูนี่ว่ามึงแทกมาทางไหนวะไอ้สัตว์
ก็ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันเรียกกู
ฝากบอกฝากฝากอะไรวะเรียกอะไรวะฝากบอกไอ้สักการะด้วยนะครับนี่เห็ดเนนนะครับ ดูครับเห็ดเนน
อ่ะเดี๋ยวนี่นะ
ฮะ
นี่นะทอม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้
มีเล็กๆอยู่ตรงนี้ชุดหนึ่งกับนู้นเล็กๆอะ
โอเค
แบบหน้าไอ้หน้านี้มันหน้านี่หน้าน้ำหน้าไหนหน้าหน้าเนินนี่หน้าอยากให้เต็มเต็มเต็มหน่อยฮี
เดี๋ยวฟาดข้างนอกรอบนอกก่อน รอบนอกให้ถึง
ไล่แบบยาวๆนะโอ้โห
อืม
ใจเย็นเลยนะก็เอาไฟ
นี่มันก็เป็นเก้าเนี่ยตรงที่มือมึงรอมแคะยุบไปแล้วเนี่ย
ที่มันไม่ลกด้วยไง
อืม
ใช่ไหมแสดงว่ามีคนมาจิ้มมาดิ
ใช่ แล้วเนี่ยจิ้มกับมันไม่มาดู
อืม
แบบแบบไอ้ไอ้ซี่เมื่อวานนะเดี๋ยวดูนั่งกูดูแคะ
ไม่มาดูเราก็เลยมาดูไง
กูเลยถามว่า กูเลยถามว่าบ้านไอ้ตุ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เออเดี๋ยวผมไปดูเปงเก้าผมไอ้จังไรเออ
เอาเบ้านี้ก่อนดีกว่า ง่าย
โอ้เห็ดเห็ดเจ้าไม่เท่าไหร่ไอ้เด็กแค่ง่ายอยู่
ตายไม่ถึงไม่ถึงน้าเลยนะ อาร์ตไม่ถึงน้าเลยนะ
ๆไปที่หัวหน้าวง
นะนะ
มันต้องอย่างนี้ไอ้สัตว์
หัวหน้ารถแห่
ไอ้เก่ง
ไอ้สัตว์เก่ง
เล่นกูเขาเลยเอาเก่ง
แม่งเงียบจริงๆอ่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรเปล่าวะ
ทางนี้นะ ปิดดินไปเรื่อย
วางนอกพี่
เฮ้ย ต้องห้องไอ้เทนนี่นะจริงเลยแคะแคะดอกบานๆไปดิ
อืมของหมูนี่ไม่น่าจะถึงนะแทงได้อยู่
ถึงก็แค่ทีละดอกพี่
ขนาดคิดว่ากวาดตรงนี้กินตรงนี้
อาจารย์เอาไม้พี่เซนหยิบไม้ให้อาจารย์หน่อยนะพี่เซน
ไอ้นี่มัน หักไปแล้ว กินครับ
อืม
ไม้ลวกตรงนั้นน่ะ
โอ้โหแม่ง
มา
หมาอยู่กับ
ไม้แคะให้อาจารย์แคะดีกว่า
มึงแค่ดีกว่า
มีดไม่ไหวหรอกงัดงัดขึ้นมาเลย
มึงแค่ดอกนี้ดีกว่าโอ้แม่งหลุด
อืม
เห็ดแม่งโอ้โหเห็ดรุ่นนี้ตอนคืนก็น่าเหมือนกันนะน่าส่งคืนอ่ะปิดดีๆรักรักก็รู้ว่ามันเยอะ
ขึ้นแผง
แกกำลังให้เงียบเลยนะ
ต้นกรอบนี่นะ
ปลาร้าก่อนลวกนะ
ชุดนี้ก็มันไม่ใหญ่โตไม่ทัน
ลากลากไอ้ลวกมันแกะยักษ์
มันเหนียว อืม แกมันเอาไปขันกันเก่งๆปาดหัวเบอะเลยนะ
นี่
เบียด
ต่อละ
รักเอาเก็บไปด้วยนะอย่างนั้นนะเบียดรักให้อะไม่รัก
แบบยุงนี่
มอบมอบมอบ
มีสัญญาณนี่เลย
แกะแกะดิ
อาร์ต
หืม
มีสัญญาณนี่เลย
เอาไปด้วยนะกีบอะคุณปัดกระเด็นเลยมั้ง.